สวัสดีค่ะพี่น้อง เรื่องนี้ข้อยบ่เห็นด้วย การที่ว่าห้ามตีเด็ก ห้ามอันนั้นอันนี้ ห้ามสั่งสอน ห้ามนู่นห้ามนี่ ข้อยว่ามันหนักหนาว่ะพี่น้อง สำหรับตัวข้อย ข้อยรู้สึกว่ามันเป็นการหนักหนา หนักหนาอีหยังวะติ คือเด็กน้อยบางคนน่ะ บ่บอก บ่เตือน บ่สอน คือพ่อแม่ต้องเงียบอย่างเดียว แล้วเวลาเกิดเหตุเกิดหยังขึ้นมา พ่อแม่ก็ต้องมารับผิดชอบกับเด็กน้อย เพราะว่าเป็นความดูแลของผู้ปกครองเนาะพี่น้อง เหมือนข่าวที่ว่าเด็กน้อยที่ว่าทำลายข้าวของอีหยังสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ที่เห็นผ่านๆ เนาะพี่น้อง ข้อยก็มีความรู้สึกว่าถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนนี่ พ่อแม่ตีบ่ต่ำกว่า 10 มื้อ ตีจนหลาบ ตีจนจำพู้นแหละ ว่าบ่สมควรที่จะไปทำลายข้าวของในลักษณะแบบนั้น อีกอย่างหนึ่งเป็นของของข้าราชการ ของโรงเรียน ของผู้อื่น เฮ็ดฮอดเด็ก อีหยังนะเขาเอิ้น ของหลอกของเล่น เฮ็ดให้มันพังมันเสียหาย แล้วผู้ปกครองก็ต้องมานั่งรับผิดชอบ อย่างมูลค่าก็เว้ากันได้ว่าบ่ต่ำกว่าหลักพันหลักหมื่นนี่ล่ะ หลายคักอีหลีพี่น้อง ลางเทื่อบ่ตีเลยมันสิเป็นไปได้อยู่บ่ บ่ตี บ่ดุ บ่ด่า บ่ว่า มันแม่นอยู่บ่พี่น้อง คันสิเอาตามยุโรปก็บ่ต้องยุโรปจ๋าขนาดนั้นหรอก ข้อยมีความรู้สึกว่า การที่สมัยโบราณรักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี ข้อยก็ว่ามีส่วนที่ดีนะ เพราะว่าสมัยแต่ก่อน คนโบราณเขาสอนลูกแบบนี้ ลูกเต้าก็ยังได้ดีกันอยู่จ้นๆ อยู่แหมพี่น้อง ทั้งๆ ที่อยู่ในยุคที่บ่มีกิน บ่ค่อยมีการศึกษา แต่ว่าลูกเต้ากลับฮัก กลับกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ เป็นคนดี บ่ค่อยมีข่าวอาชญากอกอาชญากรรมอิหยังเยอะแยะ แล้วดูสมัยเดี๋ยวนี้สิ ตั้งแต่ยกเลิกไม้เรียวของคุณครูมาเนี่ย บางทีเด็กน้อยก็เว้ายาก ครูเว้าจนปากเปียกปากแฉะ ก็บ่เข้าหูบ่เข้าสมอง แล้วสิบ่ให้ครูดุครูด่าครูว่าเลย มันเป็นไปได้ยังไง อย่างผู้ปกครองเฮาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาเนี่ย ก็ต้องมีการดุการด่าการอิหยังบ้าง เพราะว่าขนาดบางคนน่ะดุด่าว่ากล่าว เฮ็ดทุกวิถีทางก็ยังเอาบ่อยู่พี่น้อง สิให้มานั่งเว้า ลางเทื่อเฮาเว้าได้คำหนึ่ง มันเว้าได้ 10 คำจั่งซี้ หันบ่ตะคอก หันบ่ขึ้นเสียง หันบ่มีตีบ้าง ก็สงสัยสิยกพานถวายลูกแล้วล่ะ ซุมื้อนี้เลี้ยงลูกเลี้ยงได้ด้วยเงิน ด้วยอันนี้ แต่ว่าเว้าสั่งสอนบ่ได้ ข้อยคิดว่าต่อไปนี้คลอดออกมาก็ยกให้รัฐบาลเขาไปเลี้ยงเอาโลด บ่ต้องเลี้ยงแล้วล่ะ ลูกเต้าปากบ่ได้ อิหยังบ่ได้ มีแต่ต้องยื่นเงินให้มัน มันอยากได้หยังก็ต้องตามใจมันติ ลางเทื่อว่าเว้าด้วยเหตุด้วยผล เด็กบางคนก็บ่ได้มีเหตุมีผลนะ เว้าเหตุว่าผล ปากจะเปียกมันก็บ่ได้ว่าจะหัวซาในสิ่งที่เฮาเว้าด้วยซ้ำไป มันคิดแต่ว่าเฮาเว้าดุ ถ้าสมมุติว่ามันบ่มีการลงโทษ บ่มีการอิหยังเลย แล้วเด็กมันจะกลัวได้ยังไง อย่างซุมื้อนี้เด็กน้อยทำความผิดก็เยอะแยะ เห็นไหม อย่างเด็ก 8 ปีที่ว่าตีหมู่อะ จับหัวหมู่กดน้ำจนสลบ เพียงแค่ว่าหมู่เนี่ยบ่ไปขอข้าวครูให้ ก็คิดเบิ่งเอาเอง เด็ก 8 ปีนะ แล้วตอนนี้ยังมีการมายกเลิกไม้เรียว แล้วก็การดุด่านู่นนี่นั่น โอ้ ข้อยว่าปวดประสาทแฮง ซุมื้อนี้เป็นไปได้ก็คือว่าบ่มีลูก ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับในมุมมองของข้อย ต่อไปนี้ประชากรก็อาจจะมีการลดลงในคนที่มีการศึกษา ในคนที่มีเงินมีหยัง เขาก็คงจะไม่อยากได้ลูกแล้ว เพราะว่าเขาบอกเขาสั่ง เขาสอนไม่ได้ บางทีหนูก็มีความรู้สึกว่ามันควบคุมยาก โดยเฉพาะเด็กน้อยหลายๆ อย่างไปที่โรงเรียนจั่งซี้ ข้อยมีความรู้สึกว่าบางทีครูเขาก็ลำบากใจ เพราะว่าเขาสอน เขาดุ เขาด่าไม่ได้ เพราะว่าแค่ผู้ปกครอง สำหรับผู้ปกครองบางคนที่บ่ต้องการให้ดุให้ด่าลูกเขาอะ แค่นี้ครูก็ลำบากใจพอแฮงแล้ว แล้วยังมีกฎหมายตัวนี้เข้ามาอีก ข้อยว่า โอ้โห ปวดประสาทเลย แล้วตอนนี้เด็กน้อยอะ บ่ฟังความ บ่ฟังคำเลย ไม่รู้ว่าการใช้เหตุผลธรรมดาซื่อๆ จะเอามันอยู่หรือเปล่า ซุมื้อนี้การกระทำของเด็กน้อยนี่ก็ โอ้โห ถือว่าเกินเลย บ่ว่าสิเป็นพวกเด็กช่าง พวกเด็กอิหยังตีกัน มุ่นมีตีแหลก หรือแม้กระทั่งเด็กน้อยแค่อายุ 12 13 ปี มีการพกอาวุธติดตัวแล้วนะ มีการรวมแก๊งรวมกลุ่ม เราจะให้ควบคุมเด็กน้อยพวกนี้ยังไง ถ้าสมมุติว่าไม้เรียวใช้การไม่ได้ ไม้เรียวใช้การบ่ได้ก็แสดงว่าควบคุมเด็กน้อยพวกนี้บ่ได้แน่นอน ข้อยมีความรู้สึกว่าจั่งซี้ แล้วจะเอายังไงกับเด็กพวกนี้ล่ะ แล้วเวลาสร้างปัญหา เวลาตีกัน เวลาอิหยังขึ้นมา ทำไมผู้ปกครองต้องไปนั่งรับผิดชอบนำล่ะ ในเมื่อบ่สามารถตี บ่สามารถดุ บ่สามารถด่ามันได้อะ เฮ็ดจั่งใด หรือว่าสิเฮ็ดยังไงอะ แก้ปัญหายังไง มันเหมือนวนไปวนมา มุ่นมีตีแหลกอะ สำหรับมุมมองของข้อยว่าไม้เรียวก็ถือว่าโอเคนะ สมัยก่อนพ่อแม่ไล่ตีเวลาเฮาเฮ็ดผิดจั่งซี้ เฮาก็สิบ่กล้าเฮ็ดอีกแหม แต่ถ้าสมมุติว่ากับการฮ้ายอย่างเดียว มันบ่ฟังดอก มันเอาบ่อยู่ ฮ้ายอย่างเดียวก็เอาบ่อยู่ บัดเอาบ่อยู่แล้วก็ยาก บัดเดี๋ยวนี้ฮ้ายก็บ่ได้อีก โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง นั่งซื่อๆ เป็นใบ้เป็นกึก มันอยากได้หยังก็เด้ให้มัน ยื่นให้มันจั่งซี้บ่ หรือว่าจั่งใด ข้อยก็งึดคือกัน ข้อยก็บ่เข้าใจ ซุมื้อนี้เว้ากับลูก เว้าจนปากสิเปียก มันก็ยังบ่ฟัง ลางเทื่อต้องบอก เออ ไม้แขวนเสื้อเด้อ ตีเด้อ ฮ้ายเด้อ นี่จั่งอยู่ ลางเทื่อต้องขึ้นเสียงสูงนะ เพราะว่าบางทีเฮาบอกเขาดีๆ บางทีเขาก็บ่ได้สนใจในสิ่งที่เฮาเว้าเลย ขนาดเขาแค่ 6 ขวบนะพี่น้อง เขาบ่สนใจคำที่เฮาเว้าเลยสักนิด เขาบอกว่าแม่พูดเยอะเกินไป เฮาอธิบายนู่นนี่นั่น เขาก็มีคำถามนู่นนี่นั่นมากขึ้นกว่าที่เฮาพยายามอธิบาย แล้วมันก็ดูเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากเลยสำหรับในมุมมองของข้อย ก็อธิบายได้อยู่ แต่ลางเทื่อ ลางอย่างที่เขาเฮ็ดผิดจริงๆ อะ เนาะ ข้อยมีความรู้สึกจั่งซี้ เหมือนกับว่าเขาเล่นกับเพื่อนแฮง แล้วก็ทางผู้ปกครองของเพื่อน หรือว่าทางคุณครูได้แจ้งเฮา เฮาก็ต้องมีการทำโทษลูกเฮา ในการสั่งในการสอนเขา เพื่อบอกว่าเนี่ย เฮ็ดแบบนี้ไม่ได้นะ อันโน้นอันนี้ มันก็มีเหตุผลไปนำ แต่ว่าทำโทษมันก็ต้องมี ก็เหมือนกฎหมายอะ เอามาจั่งซั้นจั่งซี้ เดี๋ยวนี้เด็กน้อยลางคนน่ะ ตำรวจจับยังบ่สลดเลยนะ เพราะอิหยัง เพราะว่าคิดอีกบ่โดนพ่อแม่ก็เอาเงินมาประกันโต เนี่ย บางคนมันไม่อะไรเลยนะ แต่คันมีไม้เรียวคือแต่ก่อนนี่ไล่ตีแม่มันอ้อมเฮือนนี่ มันจำตั๊วพี่น้อง จำ เด็กน้อยคนบ่ค่อยเฮ็ดผิดเฮ็ดหยัง แต่เดี๋ยวนี้อันนี้โพด แต่หั้นเว้าถึงการทารุณกรรม การตีที่บ่มีเหตุบ่มีผล ตีที่เวอร์วังอลังการเกินไปนั่นน่ะ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าถ้าตีเพื่อสั่งสอนเล็กๆ น้อยๆ มันก็สมควรที่จะมี ข้อยก็มีความรู้สึกแบบนั้น แม้กระทั่งทางโรงเรียน ทางตัวข้อยเองก็ยังอนุญาตคุณครูเลยว่า ถ้าสมมุติว่ามีการทำผิด คุณครูสามารถที่จะทำโทษเด็กได้ แต่ว่าขอให้ทำโทษด้วยแบบว่าใจบริสุทธิ์จริงๆ ตีเทื่อหนึ่งสองเทื่อโอเค แต่ว่าถ้าสมมุติว่าตีแบบรัวๆ 10 เทื่อ 20 เทื่อ จนมีแผลจนเลือดซึม อันนี้ก็ไม่ได้ แต่ว่าถ้าตีแบบสั่งสอนเพี้ย อันนี้คือบ่มีปัญหาเลยในมุมมองของข้อยนะ ข้อยก็มองว่าสมัยโบราณสอนได้ดีกว่าเดี๋ยวนี้ จริงๆ